อันนี้ก็มาแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องนะครับ ก็คือไฟไม่มาลูกค้าโทรตามด้วยสาเหตุนี้โซนนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาตรวจสอบเช็คปลั๊กก่อนเลยนะครับ ก็ไม่มีตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะว่าไฟไม่มานะครับ อันนี้ก็จะพาไปดูตรงที่เบรกเกอร์นะครับ ที่เบรกเกอร์ก็คือจุดนี้นะครับ ก่อนออกไปหาปลั๊กนะ อันนี้ก็จิ้มข้างล่างก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีเสียงดังนะครับ ก็ยังไม่มีไฟมานะครับทั้งบนและข้างล่างนะครับ แล้วก็ไล่จุดเชื่อมต่อนะครับ ก็คือเมนมานะครับ เข้าโซนนี้นะครับ ลงไปใต้ดินนะครับโผล่ที่เสาต้นนี้นะครับ ขึ้นมา ดูที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเบรกเกอร์อยู่นะผมเปิดมาดูเนี่ย พวกสายไฟเนี่ยมันหลุดอยู่แล้วนะ เนี่ยครับ สายลายมันหลุดนะครับ ตรงที่เบรกเกอร์ โอเคครับ ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าไว้แล้วว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยนะครับ ก็มาดูที่เบรกเกอร์ปลายทางนะครับ คุมโซนนี้นะครับ อันนี้ก็ไล่เช็คไฟนะว่ามาปกติหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าก็มาปกตินะครับ จากนั้นดังแล้วนะครับ ก็จะทำการ on เบรกเกอร์นะครับ ว่าหลอดไฟติดปกตินะครับ อันนี้ก็คือไฟมาปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเช็คตรงที่มีปลั๊กไฟนะครับ ว่ามีมาปกติหรือเปล่านะครับ ก็จิ้มปุ๊บดังปั๊บเลยนะครับ ทั้งสายลายนิวตันไม่ดังนะครับ ก็ปกติ อันนี้ก็จบเคส